สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายมาของมาหมองทำงานแล้วจ้ะพี่น้องสิมากินข้าวบัดทีนี้กินข้าวกับแจ่ว แจ่วเห็ดจ้ะพี่น้องนี่ผักลวกอยู่ในนี่จ้ะ ในกล่องนี่จ้ะพี่น้องพี่เต็มเลย มาเด้อ มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง ยายไปเอาถ้วยมามาแบ่งจ้ะ แบ่งใส่ถ้วย ปุกหนึ่ง อันนี้บวบ เห็นไหม จ้า หมูมาจ้ะพี่พี่เพิ่นมามื้อนี้เพิ่นเสียเพิ่นมานวดให้จ้ะพี่น้อง
<laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs>
<laughs> เหรอ
แต่พี่เพิ่นมานวดให้สองชั่วโมงวันนี้ยายปวดหัวสามมือแล้ว
ลองกอง
ขอบคุณค่ะพี่
<laughs>
มาสิโซ
เอากี่อัน
จะโซ เอฟ ซี
เอากี่อัน
เอาสองอันก็ได้พี่เนี่ยยายได้ลองกองจ้ะพี่น้อง ลองกอง สั่งให้พี่เป็นเอามาให้ทุเรียนทุเรียนไม่มีเหรอพี่
ยังไม่มาค่ะ
อ๋อ นี่จ้ะ พี่ใจจะได้กินลองกอง
นี่ค่ะอาหาร
อืม อืม
นี่เลย
เบื้องแน่พี่เพิ่นลวกมีมาให้มีส้มตำพร้อม เนี่ยส้มตำจ้ะพี่น้อง <laughs> ส้มตำ พี่
แหนม
ขอบคุณค่ะคุณนะเบื้องแน่เป็นตาแสบมาจากแหนมพี่เพิ่นเฮ็ดแหนมมาให้
แหนม
นี่แค่จะถุงแบบนี้จ้ะ พี่หนูตำไอ้นี่มาแจ่ว
ค่ะเดี๋ยวพี่
แจ่วเอ่อแจ่วแจ่วเห็ดนะพี่เห็ดหวานน่ะเห็ดผึ้งหวาน
หนูทำอร่อย พวกแจ่ว อันนี้อร่อยมากเลย เขาเรียกอะไรอ่ะผักเสี้ยนเหรอ
เส้นดอง
เออพี่ไม่เคยกินกินครั้งแรกเนี่ยอร่อยอร่อยมากเลย
อืม อร่อย อร่อย อืม
เออ
ผักเส้นดองอร่อยมาก
แซ่บแซ่บ
หนูกินแล้วติดใจ
<laughs> แซ่บแซ่บ
ให้พี่เป็นมานวดให้จ้ะพี่น้องยายปวดข้อหลายปวดข้อแห้ง
อืมอร่อยเพิ่งจะรู้ว่ามันมันอร่อยอย่างเงี้ย
อร่อยพี่
อืมพอดีเลยกินกับแจ่ว
อืม
อืม
ใช่พอดีเลยโอ้โห
เข้ากันเปี้ยเลย
อือฮึ แบ่งเสนี่มาเพราะว่ามันกลัวมันเลอะ
ใช่ใช่ใช่ แจ่วอุ้ย
พี่ไม่กินเหรอ
กินเดี๋ยวกิน
เอากินเอามากินเลย
กินเลย
แบ่งใส่อีก
กินเลย กินเลย เดี๋ยวเผื่อน้องจะเอาเขืออะไรใส่ถุงยังไม่ทิ้ง อืม
ข้าวเหนียวกองบักใหญ่หนึ่งจ้ะปุ่นนะ ได้หนึ่งมาเพื่อเพิ่นน้ำมื้อนี้ <laughs> มาเด้อจ้า แซ่บแซ่บ ยายสิบ่เหมาะกับกับคลิปอันกินออกจากพี่น้องเพราะว่ายายกินซ่า แล้วก็ยายอัน เคี่ยวยำซ่านำจากพี่น้อง เพราะว่ายายสิอัน เน้นสุขภาพนำจากเพราะว่าคัน กินเคี่ยวบ่แหลกคันยำบ่แหลกมันก็สิ บ่ดีกับอันลำไส้เฮาจ้ะพี่น้องลำไส้เฮาก็สิเฮ็ดงานหนักนะ ยายก็เลยคิดว่ายายบ่เหมาะกับเฮ็ดคลิปกินดอกจ้ะ พี่ทางนี้เลยไม่เห็นพี่หรอก
จ้ะ
อืม
เนี่ยอร่อยเนี่ยเนี่ยอุ้ยพี่เอาถ้วยจานให้หนูกินด้วยจริง
อืม ผักเสียนดองจ้ะพี่น้อง
ๆค่ะเอาค่ะ
ขอบคุณกับพี่
อืมกำลังไลฟ์
อืมโทรศัพท์ตน
อุ๊บ <laughs> หยิบให้ค่ะ ปึ๊บ นี่อร่อย นี่โอ้ จะได้แซ่บ <laughs> อืม
เอาไปมาข้างนี้จะได้เห็นกับข้าว
ใช่
อืม
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
มาเด้อจ้า มาเสียบน้ำยาย ก่อนจะทำงาน ไม่ได้ทำงานดอกมันเนี่ย ไอ้ทำตอนบ่ายจ้ะให้แสปีเป็นมานวดให้จ้ะ
พี่ลืม
อืม นี่เห็นไหม
อ่ะหนู
กระเทียมโทนป่าพี่อ่ะพี่เคยกินไหม
อืม เออ
อร่อยหวานมาก
อร่อยอร่อยอร่อยค่ะ
พี่น้องกระเทียมโทนปลาลวกพี่น้องต้นยาวๆยายสิลวกอันนี้มันออก หวาน อืม อืม ขอบคุณค่ะ
อืม
มาเด้อจ้า แซ่บๆน้ำกัน
อืม อ่าอันนี้นะ
พี่ทำเองหรือว่ามีคนเอามาให้
เพื่อนเราให้พี่ทำอันนี้ไม่รู้เรื่องเลยว่าทำยังไง
อืม
ของ ของนี้ไม่ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ส้มตำมัน
ผักเสียนดอง อืม
แซ่บเนาะ
อร่อยอยู่จ้ะแต่เค็มไปนิดนึง
เหรอ
อืม
อืม อืม ส้มตำจะเปรี้ยวไปนิดนะ
เปรี้ยวเหรอ
อืมมะนาว น้ำเยอะ แต่ก็โอเคไม่ถึงนะ
มีผักขมทะเลด้วย อืมผักขมทะเล
อืม
หนูจำเอาแล้วหนูไปเก็บจำเพื่อนมา
อืม
อืม ผักขมทะเลแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บกว่าผักกาดอีกเอ้ยแซ่บกว่าขนาดทะเลอีกมันบ่ขม
ดูสิ
ตอนแรกได้เข้าใจว่าอัน ผักขมทะเลเนี่ยมันสิขม <laughs> ที่ไหนได้ผักขนาดทะเลมันขมจ้ะพี่น้อง
อืมใช่
มื้อนั้นนะมาออมใส่ไก่ โอ้มันออมใส่หมู ใส่กับขนาดทะเลเอาปนกัน ได้คิดว่าแต่มันขมอัน ผักขมทะเลจ้ะ
อืม อืมอร่อย
อืม
อร่อยจริงด้วย
กินเหมือนผักขม ผักขมที่มัน
อืม
ผักขมอะไรธรรมดาเนาะ
อืม
เหมือนกันเลย ในสวนหนูมันขึ้นเล็กๆกำลังขึ้นเต็มเลยผักขมผักหอมอ่ะ
อ่า
ขม
เนี่ย ไหนลองกิน
กระเทียมป่า
ได้ได้ยินว่ามันอร่อยแต่ว่าไม่เคยกิน
เทียมโทน
<laughs>
แต่นุ่นเราอันนี้มันออกว่ามันเหนียว ไม่เป็นไรพี่กินไปก่อน
อืมไม่เหนียวเท่าไหร่นะ จะกินไอ้นี่หนู
อืม
นั่นหนูทำมาว่า
ชอบมากเลยกระเทียมโทนเนี่ย มันหวาน หวานอร่อยมาก
อืมอืมอืม
ก็มันเหมือนดอกกระเทียมดอกหอมบ้านเรานั่นแหละ
อืม ใช้ได้เลย
อืม
อืม
มดยังตามมาเมืองนอกเลยอะมดอะ
<laughs>
<laughs> มดที่นั่งเครื่องบินมานะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม
อืม
อืม
จริงด้วย
อืม โหมดเนี่ยมาถึงเมืองนอกเลยเนี่ย มันจะอยู่อากาศบ้านนี้ได้ไหม
ถ้านั่นล่ะถ้าเขาเจอนะโดนนะ
เหรอ
โดนเขาไม่ให้เอาเอาไว้เลย
อืม
ไม่เข้า
แปลว่าเขาตรวจไม่เจอ
อืม
หรือเขาไม่ได้ตรวจ มด
เขาไม่ได้มานั่งตรวจทุกกล่องหรอกเนาะ
ไม่รู้เขาตรวจแบบไหนอะเนาะก็ใส่เครื่องมั้งพี่ เนาะ
ประมาณนั้น
แซ่บอยู่นะส้มตำอ่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ไม่เปรี้ยว
อ่ะโอเค
ไม่เปรี้ยวนะ
มีรสนิดๆเนาะ
จ้า
อืม
ไม่เปรี้ยวหรอก
เอาใจยาย <laughs> อืม
<laughs>
มะละกออร่อยนะ
จ้า
สดสดได้มาใหม่
ของไทยใช่ไหมหรือของแขกไทย
ใช่
อืม มะละกอไทยมันอร่อยอยู่แล้ว
ส่งมาจากเมืองไทยโดยตรง
แต่มันแพง <laughs> บ้านพี่อออ้อมลูกละ
อืม
ร้อยกว่าก็มีเก้าสิบกว่า
ใช่ใช่ ใช่
ต่ำสุดแปดสิบกว่าเพราะว่าค่าขนส่งมันก็แพงเนาะ
อืม
มันโควิดน่ะ
ยุคนี้ อะไรก็แพง
ใช่พี่ตำใส่มะขามแม่อร่อยอ่ะหนูชอบกินตำใส่มะขาม
อืม มะนาวหน่อยมะขามหน่อย ดีมะนาวน้ำเขาเยอะนะ
ผักขมทะเล เดี๋ยวถ้าหนูไปเก็บมาอีกถ้าหนูได้เยอะหนูจะมาให้พี่
อืม อืมอร่อยอร่อย
อร่อย
อืม
หนูเห็นแต่น้องแพทไปเก็บ น้องแพทน้องจอยเขาไปเก็บ ก็ตามเอา
อืม
หนูอาจจะลวกนิ่มไปหน่อยเนาะนี่เนาะ
หน้าตามันเป็นไง อืมแต่ก็ดีดีสำหรับพี่ฟันไม่ดี <laughs> คนแก่ อืม อร่อยเนาะ
อืม แจ่ว เผ็ดแจ่วหนูใส่ข่าเยอะไปหน่อย ยิ่งเผ็ดเข้าไปใหญ่เลย
<laughs> อืมกินนี่ กินครับ
ใส่ข่าใส่งา ผัดหมี่
อืม มีลวก
กินแล้วจะไปนวดยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเรานั่งนวดกันก่อนแล้วค่อย เราค่อยนอน <laughs> นวดนั่งนวดก่อนนวดคอบ่าไหล่ไปก่อน <laughs> ไปเรื่อยๆก่อน <laughs> กันหลับ <laughs> พอกินเสร็จนั่งนวดก็จะหลับเหมือนกันอ่ะ <laughs> คนโดนนวดก็จะหลับ มีเพื่อนกินมันอย่างเงี้ย อร่อย อืมอันนี้อร่อยจริง
คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ มันสิบสองนาทีแล้วจ้ะจะบ่ให้คลิปมันยาวแห้ง ขอบคุณทุกกำลังกำลังใจด้วยจ้ะพี่น้อง พอกันคลิปหน้าด้วยจ้ะเด้อให้สุขุทุกคนอยู่ดีไม่แห้งด้วยจ้ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ๆอืม
จุ๊บ
<laughs>